ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Motoseeker Thailand ที่ที่เรามีความหลงใหลในยนตรกรรมและการขับขี่ หลังจากเปิดศักราชหน้าใหม่ในปี 2024 เหล่าบรรดาผู้ผลิตรถจักรยานยนต์ต่างขยับเขยื้อนปรับตัวเพื่อตอบรับกระแสของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางกันทั่วหน้า โดยคราวนี้ Triumph Motorcycles ค่ายผู้ผลิตรถจักรยานยนต์สัญชาติอังกฤษ ก็ทำการเขย่าตลาดรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทั่วโลกอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว Triumph New Daytona 660 สุดยอดรถจักรยานยนต์สปอร์ตขนาดกลางที่มีสมรรถนะแบบสปอร์ต เร้าใจ ด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ 3 สูบใหม่ล่าสุด ที่ให้การควบคุมแบบรถสปอร์ต แต่ขับง่ายคล่องตัว พร้อมลุยได้ตลอดทั้งวัน ซึ่งเชื่อว่าการเปิดตัวครั้งนี้จะช่วยสร้างปรากฏการณ์อื่นๆต่อไป ให้กับอุตสาหกรรมสปอร์ตไบค์ขนาดกลางที่กำลังเติบโต อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับ segment รถจักรยานยนต์ขนาดกลางของแบรนด์อีกด้วย สำหรับ Triumph Daytona 660 นั้นนำเสนอวิวัฒนาการที่สำคัญของเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 660 ซีซี โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของ Triumph มอบพละกำลังสูงสุดที่ 95 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 69 นิวตันเมตร ที่มีการส่งผ่านกำลังที่ราบรื่น มีการตอบสนองเป็นเส้นตรง ด้วยการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างแรงบิดรอบต่ำ รอบกลางไปจนถึงรอบสูง โดยให้พละกำลังมากกว่าเจ้า Trident 660 ถึง 17% และแรงบิดที่มากกว่าถึง 9% นอกจากนี้ Daytona 660 ยังมีท่อไอเสียแบบใหม่ ซึ่งมอบเสียงสไตล์สปอร์ตอันทรงพลัง ที่เรียกได้ว่าท่อเดิมก็ซิ่งแล้ว ในด้านโครงสร้างตัวรถนั้นมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ specs ระดับสูง รวมถึงโช้คหัวกลับลูกสูบขนาดใหญ่ของโชว่าขนาด 41 มิลลิเมตร และโช้คหลัง RSU แบบ monoshock ของโชวะ ซึ่งรองรับการปรับตั้งค่า preload ส่วนระบบเบรกจะเป็นเรเดียล 4 ลูกสูบ พร้อมดิสเบรกคู่ขนาด 310 มิลลิเมตร พร้อมสายเบรกถัก จับคู่กับยางมิชลิน Power 6 ใหม่ล่าสุด เมื่อผสมผสานกับความสูงของเบาะนั่งในระยะ 810 มิลลิเมตร และช่วงกลางรถที่เพรียวบาง ทำให้ตำแหน่งยืนคร่อมรถจะทรงตัวได้ง่าย ตำแหน่งแฮนด์และที่พักเท้าก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้ Daytona 660 นั้น มอบการขับขี่ที่น่าตื่นเต้น และสร้างแรงบันดาลใจในการขับขี่ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้มันยังมีโหมดการขับขี่ที่ให้มา 3 โหมดด้วยกัน ได้แก่โหมดสปอร์ต Road และ Rain ซึ่งปรับการตอบสนองของปีกผีเสื้อ ไปจนถึงการตั้งค่าระบบควบคุมการยึดเกาะให้เหมาะสมกับสภาวะต่างๆบนท้องถนน ช่วยให้ผู้ที่ขับขี่รู้สึกถึงการควบคุมได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของ feeling การขับขี่นั้น เราขอหยิบยืมแกะความคิดเห็นมาจากคุณเบนซ์ Dbigbike คนไทยเพียงคนเดียวที่ได้ไปทดสอบขับขี่เจ้า Triumph Daytona 660 ในระยะทางร่วม 170 กิโลเมตรที่ประเทศสเปนเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยได้บรรยายถึงรถคันนี้ไว้ว่า มันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก มีความสูงที่ไม่มากไป หรือเตี้ยเกินไปสำหรับคนที่มีส่วนสูงประมาณ 170 เซนติเมตร และถึงแม้ตัวเลขน้ำหนักรถจะดูมีน้ำหนัก แต่รถนั้นมีความสมดุลเลี้ยวง่าย จนรู้สึกเหมือนรถไม่หนักเลย น่าจะเป็นรถ full fairing คลาสกลางที่กลับรถในที่แคบได้ง่ายที่สุดสำหรับคนตัวเล็ก ส่วนเครื่องยนต์ 3 สูบที่ให้มานั้น เรียกได้ว่าน่าประทับใจมาก จากตอนแรกที่ดู specs เหมือนกับว่าคงเป็นรถที่ใกล้เคียงกับ Trident 660 ที่แรงขึ้น แต่พอได้ลองขับขี่จริง ปรากฏว่าทุกย่านรอบเครื่องยนต์และความเร็วนั้นต่างกับตัว Trident 660 ในทุกย่านกำลังเลยทีเดียว มันมีความแรงมากกว่า และแรงบิดก็มารอตั้งแต่รอบต่ำมาก อีกทั้งรอบปลายจะมีกำลังและรอบเครื่องให้เล่นมากกว่า และพละกำลังก็มาแบบเรียบเนียน ในจังหวะลดเกียร์ ระบบ slipper clutch ก็ทำงานได้อย่าง smooth ซึ่งถ้าจะให้แนะนำในตัวที่มี Quick Shifter อารมณ์เตะเกียร์จะมันขึ้นไปอีก และสิ่งที่ให้อารมณ์ในการขับขี่มากขึ้นนั้น คือเสียงดูดใน Airbox ใต้ถังน้ำมันที่ให้เสียงไพเราะมาก รวมถึงท่อไอเสียที่พัฒนามาใหม่ ให้ซุ้มเสียงที่ดีขึ้น ซึ่งใน specs ขายในไทย ปลายท่อจะไม่โดนหรี่รู คือได้ specs เหมือนยุโรปเลย ในส่วนของราคาค่าตัวของมันนั้นถือว่าสำคัญมาก เพราะ Triumph Thailand ทำราคาขายในไทยมาได้ดีอยู่ที่ 327,300 บาท เปิดหน้าชนหวังกินส่วนแบ่งตลาดจากคู่แข่งในกลุ่มรถสปอร์ตไบค์ขนาดกลาง ซึ่งตรงจุดนี้ทางผู้บริโภคเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์กันไปเต็มๆ ส่วนเรื่องของสีสันนั้นมีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกัน ได้แก่ Satin Granite ตัดกับ Satin Jet Black Carnival Red ตัดกับ Sapphire Black และ Snowdonia White ตัดกับ Sapphire Black ซึ่งรถล็อตแรกจะเริ่มส่งมอบภายในปลายเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งจะลงถนนก่อนประเทศฝั่งยุโรปเสียอีก ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่าง หากดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Motoseeker Thailand เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านขับขี่ปลอดภัย สวัสดีครับ